สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิป Pick a Card นะคะ วันนี้เราจะมาเลือกไพ่ทำนายดวงคุณนะคะ กับหัวข้อ ความสัมพันธ์ที่รู้สึกเหนื่อย รู้สึกล้าเหลือเกินนะคะ อยากจะตัดจบแต่ก็ยังตัดใจไม่ได้ สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์นี้จะจบลงแบบใดนะคะ มีไพ่เลือกทั้งหมด3ใบนะคะ เริ่มจากใบนี้คือใบแรก ใบที่2และใบที่3ค่ะ ความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกเหนื่อย รู้สึกล้าเหลือเกินนะคะ อยากจะตัดจบแต่ก็ยังตัดใจไม่ได้ สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์นี้จะจบลงแบบใดค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่การ์ดใบที่1ใบนี้นะคะ ความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกเหนื่อย รู้สึกล้า รู้สึกท้อนะคะ อยากตัดจบแต่ว่าตัดใจไม่ได้นะ สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์นี้จะจบลงแบบใด ได้ไพ่ Emperor ได้ไพ่10ถ้วย ได้ไพ่ The Fool เขาคนนี้ เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างสูง เขาเป็นคนที่ทำอะไรก็แล้วแต่ เขาเอาความคิดของเขาเป็นใหญ่ เขาเอาความต้องการของเขาเป็นหลัก ในบางคน ในบางคู่ ในบางเคส คุณอาจจะเข้าไปอยู่ในสถานะความสัมพันธ์ที่เขามีคนของเขาอยู่แล้ว หรือคุณอาจจะเข้าไปอยู่ในสถานะความสัมพันธ์ที่เขามีครอบครัวอยู่แล้ว นะคะ จึงทำให้ความสัมพันธ์นี้เขาไม่สามารถให้ความชัดเจนกับคุณได้ แล้วด้วยนิสัยตัวตนของเขา เขาเป็นคนที่ดูนิ่งเฉยมาก เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกในเรื่องของความรู้สึก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของความรัก เขาดูนิ่งเหลือเกินนะคะ ความสัมพันธ์ที่คุณเองคุณก็มองเขาไม่ออกว่าเขาคิดเช่นไรกับคุณแน่ ถ้าเขาคนนี้เป็นคนที่ยังโสดอยู่ ถ้าเขาเป็นคนที่ยังไม่มีใคร ความสัมพันธ์นี้จะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณคาดหวังในตัวเขาค่อนข้างเยอะ คาดหวังในความสัมพันธ์นี้เอาไว้ สูงมาก คุณคาดหวังถึงในเรื่องของการแต่งงานการสร้างครอบครัวกับเขา แต่มันเป็นการคาดหวังของคุณเพียงฝ่ายเดียวนะคะเพราะเขายังไม่ได้คิดจริงจังถึงขั้นที่จะสร้างครอบครัวกับคุณ นะคะอันนี้ในกรณีที่ถ้าเขายังโสดอยู่ แต่ดูแล้วแนวโน้มนะมันมีสูงมากที่เขาน่าจะมีคนของเขาอยู่แล้วหรือเขามีตัวจริงของเขาอยู่แล้วนะคะ ได้ไพ่สามดาบชัดเจนนะคะว่าเขาไม่ได้มีเราแค่คนเดียวนะเขามีคนอื่นอยู่ด้วย แล้วก็ที่บอกนะคะว่าเขาน่าจะมีครอบครัวหรือมีตัวจริงของเขาอยู่แล้วได้ไพ่คิงดาบ และได้ไพ่ควีนถ้วยคุณสับสนคุณว้าวุ่นใจมาตลอดในความสัมพันธ์นี้ ถึงแม้คุณจะถามหาความชัดเจนจากเขา ถึงแม้คุณต้องการนะคะความสัมพันธ์ที่อยากให้เขามี action อะไรมากกว่านี้บ้างแต่บอกเลยนะคะไม่ว่าคุณจะพูดหรือคุณจะพยายามเพียงใดคุณยิ่งพยายามคุณยิ่งเหนื่อย คุณยิ่งพยายามคุณยิ่งสับสน คุณรักเขามากคุณให้ใจกับเขามาก ในขณะที่คุณยิ่งให้ใจเขามากขึ้นเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งสับสนยิ่งอ่อนไหวมากขึ้นเท่านั้นยิ่งคิดมากมากขึ้นเท่านั้น ความสัมพันธ์นี้คุณเองคุณก็รู้นะคะว่าคุณไม่มีความสุขเลย นะเขาไม่เคยที่จะพูดถึงในเรื่องของแผนอนาคตระหว่างเขาและคุณเลย ถึงแม้บางคนคุณอาจจะดีลกับคนที่เขาเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ตามนะคะแต่เขาก็ไม่มี action อะไรให้กับคุณเลย เนาะมันจึงเป็นความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อรู้สึกสับสน ว้าวุ่นใจอยู่ตลอดเวลาคิดมากถึงความสัมพันธ์นี้อยู่ตลอดเวลาเขาเรียกว่าเรื่องราวความสัมพันธ์นี้ อยู่ในใจของคุณคุณไม่สามารถที่จะเอาความรู้สึกความคิดนี้ออกจากหัวคุณได้เลย ได้ไพ่ Justice ถึงแม้บางคนเขาอาจจะมีการห่างจากคนเก่าของเขาแล้วนะคะถ้าเขาแต่งงานมีครอบครัวแล้วแต่เขาห่างกันแล้วเนี่ยก็คือในเรื่องของการหย่าร้างเขาอาจจะยังไม่ได้หย่ากัน นะคะเป็นยังเขาเรียกว่า สถานะความสัมพันธ์ของเขาน่ะมันยังมีผลทางการแล้วทางกฎหมายอยู่นะ ได้ไพ่ Justice ได้ไพ่อัศวินดาบและได้ไพ่ The Empress คุณพร้อมมากสำหรับความสัมพันธ์นี้ในขณะที่คุณนั่งรอเขา คุณรอความชัดเจนจากเขาแต่ตัวเขาเขากลับไม่ได้ใส่ใจเขากลับไม่ได้สนใจเลย นะคะ ตัวคุณเองคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคุณเป็นคนที่ดูดีมากๆนะคะ แต่เพราะอะไรเขาถึงไม่ได้ใส่ใจใยดีคุณเลย ไพ่สี่เหรียญขึ้นมา เขายังรักตัวเขาเอง เขายังหวงแหนความเป็นตัวตนของเขาอยู่เขายังหวงความโสดของเขาอยู่และเขาก็คิดว่าเขายังไม่พร้อมที่จะจริงจังกับใครยังไม่พร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ในครั้งนี้กับคุณด้วยเช่นกันนะ และดูว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้อย่างที่บอกนะคะไพ่ขึ้นมาทุกครั้งเลยก็คือเขาไม่ได้มีคุณคนเดียวเขามีคนคุยคนอื่นของเขาด้วยสถานะของเขาไม่โสดแน่นอนคนคนนี้นะ คุณได้แต่รอ ได้แต่รออยู่ในที่ของคุณคุณได้แต่เก็บงำความรู้สึกความน้อยใจความเสียใจความทุกข์ใจเอาไว้กับตัวเองไพ่แปดดาบ ความสัมพันธ์นี้จะไปต่อหรือว่าจะจบอยู่ที่ตัวคุณเลย เขาไม่ได้ใส่ใจอยู่แล้วนะคะว่า ชีวิตเขาจะมีคุณหรือไม่มีคุณเขาไม่ได้เดือดร้อนอะไร นะคะเพราะอย่างที่บอกว่าเขาไม่ได้เอาใจลงมาเล่นกับเราแต่เราเนะ่ะเอาใจลงไปเล่นกับเขาเกินร้อยแล้วเราให้ใจเขาไปเกินร้อยแล้วมีแต่ความห่วงใยนะคะมีแต่ความรักความซื่อสัตย์การรอคอยเขาอยู่เสมอ ได้ไพ่ อัศวินไม้ ได้ไพ่เจ็ดถ้วย และได้ไพ่สี่ดาบ คุณคิดหวังในความสัมพันธ์ครั้งนี้เอาไว้เยอะคุณวาดฝันในความสัมพันธ์ครั้งนี้เอาไว้ค่อนข้างเยอะ ในขณะที่เขา เรียกว่าเขาให้ความสำคัญกับในเรื่องของชีวิตส่วนตัวเขามากกว่า มีแต่คุณที่คาดหวังอยู่ฝ่ายเดียว นะคะพอยิ่งคาดหวังคุณก็ยิ่งรู้สึกได้นะคะถึงความอ้างว้างความโดดเดี่ยว ความไม่ใส่ใจความไม่ชัดเจนของเขา คุณเองคุณก็ไม่รู้นะคะว่าคุณจะเอาตัวคุณเอาใจคุณออกมาจากความสัมพันธ์ครั้งนี้ได้ยังไง ทุกครั้งที่คุณได้เห็นหน้าเขาทุกครั้งที่คุณได้พูดคุยกับเขา หรือทุกครั้งที่เขาแค่พูดดีกับคุณไม่กี่คำเนี่ย คุณก็ไปติดอยู่ในบ่วงความสัมพันธ์แล้ว นะคะคุณก็กลับแล้วคุณก็เอาตัวคุณเอาใจคุณเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์นี้กันละ มันจึงทำให้คุณไม่สามารถที่จะถอนตัวถอนใจออกมาได้สักที มันยิ่งถลำลึกลงไปเรื่อยๆ ไพ่ The Star ไพ่ Hermit แล้วก็ไพ่ Judgment นะคะไพ่บอกว่าถ้าคุณยอมรับความจริงได้ กลับมารักตัวเองพาตัวเองออกมาได้ชีวิตคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนแต่ถ้าคุณยังทำใจไม่ได้คุณยังให้ความหวังกับตัวเองอยู่ฝ่ายเดียว คุณยังพยายามที่จะมองเขาในแง่ดีอยู่เสมอ คุณก็จะยิ่งรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ย เหมือนคุณโดดเดี่ยว เหมือนคุณอ้างว้างอยู่เพียงลำพังในเส้นทางของความสัมพันธ์นี้ ไพ่7เหรียญ ไพ่1เหรียญ แล้วก็ไพ่7ดาบ นะคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่เปิดเผยความสัมพันธ์ที่เขามักจะมีอะไรลับลมคมในกับคุณอยู่เสมอๆนะคะความสัมพันธ์ที่เขาไม่เคยเปิดเผยสถานะระหว่างคุณกับเขาให้ใครได้รับรู้ทั้งสิ้น คุณได้แต่วาดหวังคุณได้แต่วาดฝันในความสัมพันธ์ครั้งนี้ว่าวันหนึ่งมันจะดีขึ้นว่าวันหนึ่งคุณจะได้รับความชัดเจนได้รับโอกาสได้รับการดูแลได้รับการใส่ใจจากเขา แต่ยิ่งนะคะยิ่งนานวันมันก็ยิ่งเลือนลางความรู้สึกของคุณมันเลือนลางออกไปตลอดเวลานะสุดท้ายแล้วความสัมพันธ์นี้จะจบลงยังไงนะคะ สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์ครั้งนี้จะจบลงยังไง ไพ่5ถ้วย ไพ่2เหรียญ เหมือนจะจบจะจบแต่คุณก็วนกลับไปคิดถึงเขาอยู่เสมอ เหมือนจะจบแต่คุณก็ยังวนเวียนพาตัวเองไปวนเวียนอยู่ในความสัมพันธ์นี้อยู่เสมอ นะคะ ยิ่งอยู่ในสถานะความสัมพันธ์ที่มากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งเสียใจมากขึ้นเท่านั้น มีแต่เรื่องให้คุณเสียใจมีแต่เรื่องให้คุณต้องเสียน้ำตามีแต่เรื่องให้คุณต้องทุกข์ใจอยู่ตลอดเวลาความทุกข์ใจที่คุณไม่สามารถบอกใครได้ความทุกข์ใจที่คุณไม่สามารถระบายให้ใครฟังได้คุณได้แต่เก็บงำความทุกข์ของคุณเอาไว้นะคะจนใจคุณเนี่ยมันมีแต่เรื่องสภาพจิตใจมันบอบช้ำไปหมดแล้ว นะเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วความสัมพันธ์นี้จะจบลงหรือไม่อยู่ที่ตัวคุณเท่านั้นเลยค่ะเพราะตัวเขาไม่ได้คิดที่จะจริงจังอยู่แล้วเขาไม่ได้อะไรอยู่แล้วนะคะอยู่ที่ตัวคุณล้วนๆใจคุณต้องเข้มแข็ง คุณจะต้องกลับมารักตัวเองให้ได้นะคะถ้าคุณยังรอนะเขาเรียกว่ารอไปเองคิดไปเองหวังไปเองเนี่ย คุณยิ่งรอคุณยิ่งหวังคุณยิ่งหมดโอกาสในตัวคุณ นะคะเวลาคุณจะเสียไปโดยเปล่าประโยชน์โดยที่เขาไม่เคยใส่ใจคุณเลยค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่การ์ดใบที่2นะคะ ความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อ อยากตัดจบแต่ยังตัดใจไม่ได้สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์นี้จะจบลงแบบใดนะคะ ไพ่อัศวินเหรียญ ไพ่หกเหรียญ แล้วก็ได้ไพ่ควีนไม้ เศษเสี้ยวเวลาที่ได้จากเขา เขาไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณ เวลาที่จะคุยกับคุณเวลาที่จะมีให้คุณน้อยเหลือเกิน เหมือนเขาพยายามที่จะแบ่งเวลาให้นี่แหละแต่เป็นเวลาที่เป็นเศษเสี้ยวเวลาเล็กๆน้อยๆของเขา นะคะที่เขาอาจจะมีมาคุยกับคุณบ้างส่งข้อความหาคุณบ้าง ดูเหมือนบางครั้งดูเหมือนจะมีใจบางครั้งดูเหมือนจะจริงใจ นะคะแต่เปล่าเลย เวลาน้อยมาก1วันมี24ชั่วโมง เขาให้คุณไม่ถึง10นาทีเลยด้วยซ้ำและในบางวันเขาก็อาจจะหายไปเลยไม่ได้มาคุยกับคุณเลยด้วย คุณเป็นคนที่ เก่ง นะคุณเป็นคนที่เก่งภายนอกบุคลิกภายนอกคุณนะใครๆก็มองว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนฉลาด คุณเป็นคนมีความเชื่อมั่นในตัวเอง นะคะแต่พอกลับในเรื่องของความรักกับคนคนนี้ คุณกลับไปไม่ถูกเลย คุณไม่รู้ว่าคุณจะทำยังไงเลย กับสถานการณ์ความสัมพันธ์นี้ที่เขาไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณที่เขาไม่ค่อยได้ใส่ใจไม่ค่อยได้ใส่ใจคุณเท่าที่ควรนะคะ เหมือนคุณต้องนั่งรอว่าเขาเป็นฝ่ายรอว่าเขาจะติดต่อมาเมื่อไหร่ เขาจะส่งข้อความมาเมื่อไหร่เขาจะว่างคุยกับเราเมื่อไหร่ นะคะ เขาพยายามที่จะทำตัวยุ่งโดยที่จริงๆบางครั้งเขาไม่ได้ยุ่งเลย ไพ่10เหรียญ ไพ่5ไม้ ตัวเขา คนนี้นะคะจริงๆนะถ้าถามว่าจริงๆเขามีความพร้อมในระดับหนึ่งแล้วนะ ในเรื่องของหน้าที่การงานในเรื่องของการเงินเขาก็มีความพร้อมแล้ว นะคะแต่ทำไม เขาถึงไม่ยอมให้ความชัดเจนกับคุณสักทีหนึ่ง เวลาส่วนใหญ่ของเขาเขาก็จะไปอยู่ในเรื่องของการทำงานของเขาในเรื่องของการวางแผนในเรื่องของการเงินของเขา ในแผนที่ชีวิตเขาในแผนอนาคตเขาแทบจะไม่มีคุณอยู่ ในความสัมพันธ์ในความคิดของเขาเลยนะ คนคนนี้ในใจเขาในหัวเขานะเขามีแต่เรื่องงานเท่านั้นเอง ได้ไพ่ Chariot ได้ไพ่ Temperance แล้วก็ได้ไพ่เด็กดาบ เขาเป็นคนที่ทำอะไรเอาแต่เขาเรียกว่าทำอะไรก็แล้วแต่นะเขาใช้อารมณ์ของตัวเองเป็นหลักเขาเป็นคนที่ใจร้อน นะคะเขาเป็นคนที่ใจร้อนเป็นคนที่ทำอะไร แล้วแต่ใจแล้วแต่อารมณ์ของเขาเขาเป็นคนที่เอาแน่นอนอะไรกับเขาไม่ค่อยได้เลย นะคะบทเขาจะดีเขาก็ดีบทเขาอยากจะคุยเขาก็คุยบทเขาอยากจะหายเขาก็หาย นะเพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์นี้คุณจะเป็นฝ่ายที่เหนื่อย ต้องพยายามปรับตัวเข้าหาเขาต้องพยายามเข้าใจเขาอยู่ตลอดเวลา คุณไม่รู้เลยนะคะว่าคุยคุยกันอยู่เนี่ยเขาจะหงุดหงิดขึ้นมาเมื่อไหร่เขาจะไม่พอใจอะไรเมื่อไหร่เราไม่รู้เลย นะเหมือนคุณพยายามที่จะดูแลเขาหรือยอมเขาอยู่เสมอนะ เป็นความพยายามที่คุณมีพยายามที่จะปรับตัวอยู่ฝ่ายเดียวเลยในความสัมพันธ์นี้นะ ไพ่คิงเหรียญ ไพ่สี่เหรียญ แล้วก็ได้ไพ่เก้าถ้วย ตัวเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ ตัวเขาเป็นคนที่มีคนเข้าหาเขาค่อนข้างเยอะ เขามีตัวเลือกเข้ามาเยอะ เขายังมีความสุขเขายังมีความพึงพอใจกับสถานะชีวิตของเขาในเวลานี้เขามีความสุขกับการที่ได้คุยกับคนมากหน้าหลายตา เขามีความสุขกับการที่มีคนเข้าหาเขาเยอะแยะมากมาย นะเขาไม่ได้โฟกัสแค่ที่คุณ เขาไม่ได้คิดจะหยุดที่คุณ แต่เขายังรักความสุขความสะดวกสบายในชีวิตเขาอยู่เลย ไพ่หนึ่งเหรียญ ไพ่สองถ้วย ในความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณอาจจะต้องอดทนและเข้าใจเขาให้มากๆนะคะเมื่อถึงวันหนึ่ง วันที่เขาเบื่อกับสิ่งต่างๆในชีวิตเขาแล้ว นะคะเบื่อกับผู้คนรายล้อมเขานะแต่หาความจริงใจให้กับเขาไม่ได้เลยสักคนหนึ่ง เมื่อถึงวันนั้นที่เขารู้สึกนะคะสำนึกได้ นะว่าคนที่รักเขาคนที่ไม่เคยไปไหนจากเขาคนที่จงรักภักดีกับเขาคนที่ซื่อสัตย์ต่อเขา คนที่พยายามที่จะเข้าใจเขามากที่สุดเพราะว่าคนที่เข้าใจเขามากที่สุดคนที่รู้ใจเขามากที่สุดก็คือคุณ นะคะเพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์ครั้งนี้ในเวลานี้คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อ นะคะรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยใส่ใจเขาไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณเลย บางครั้งเขาก็เงียบหายบางครั้งเขาก็ติดต่อมานะ เวลาจะช่วยทุกอย่างดีขึ้น ความอดทนของคุณจะบรรลุผล เมื่อเวลาผ่านไป เพียงแค่ว่าระหว่างทางนี้คุณอาจจะต้องใช้ความอดทนกับเขาให้มากๆตอนนี้คุณเข้าใจอารมณ์เขาละคุณรู้นิสัยเขาละ นะคะคุณรับมือกับอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงของเขาได้ นะคะเมื่อถึงวันหนึ่ง ไม่นานนี้ นะคุณจะได้รับความชัดเจนจากเขา คุณจะได้รับความจริงใจกับเขา เขาจะเข้ามามอบความรักความจริงใจให้กับคุณ ไพ่แปดไม้การเปลี่ยนแปลงในตัวเขาซึ่งกำลังจะเกิดขึ้น ในเวลานี้ในใจเขา เขามีตระหนักได้รู้ได้ถึงความรักความจริงใจที่คุณมีให้กับเขา นะคะถ้าตอนนี้คุณกำลังเหนื่อยกำลังท้อกับสถานะความสัมพันธ์นี้อยู่ นะคะคุณอยากตัดใจแต่ยังตัดจบไม่ได้ นะคะหรือคุณอยากตัดจบแต่ยังตัดใจไม่ได้ก็คือวันข้างหน้าคุณไม่จำเป็นต้องตัดใจ เขาจะกลับมาหาคุณเขาจะกลับมามอบความรักให้กับคุณ เขาจะกลับมาชัดเจนและโฟกัสที่คุณเพียงคนเดียวค่ะ สำหรับคนที่เลือกการ์ดใบที่3นะคะความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อนะคะอยากจะตัดจบแต่ก็ยังตัดใจไม่ได้สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์นี้จะจบลงในรูปแบบใดนะคะ สี่ดาบ การนิ่งเงียบ ความสัมพันธ์ที่ หยุดนิ่ง ความสัมพันธ์ที่มีความสับสนเกิดขึ้นในใจคุณ ความสัมพันธ์ที่คุณมีการหยุดรอ ความสัมพันธ์ที่เขานิ่งเงียบแต่คุณก็ยังรอเขาอยู่ คุณได้แต่เครียด คุณได้แต่วิตกกังวล คุณคิดไปเองต่างๆนานา ว่าเขา จะตัดจบจากคุณไหม ในการนิ่งเงียบของเขาเขาคิดที่จะหยุดความสัมพันธ์กับคุณหรือไม่ คุณไม่รู้เลยนะคะว่าตอนนี้นะเขาคิดยังไงกับคุณกันแน่เขาเงียบเหลือเกินแทบจะไม่ได้คุยกันเลยแทบจะไม่มีการติดต่อสื่อสารกันเลย ไพ่ ควีนไม้ จริงๆนะตัวคุณเองนะคะคุณก็พอรู้แหละ ว่าจริงๆแล้วเขาคิดยังไงอยู่คุณก็พอมองออกแหละว่าความสัมพันธ์นี้สุดท้ายแล้วมันจะไปยังไงต่อ นะคะเพียงแค่ในเวลานี้ใจคุณยังอยู่กับเขา คุณยังรู้สึกว่าคุณยังคิดถึงเขาอยู่ คุณยังรู้สึกว่าคุณยังลืมเขาไม่ได้ คุณยังตัดใจจากเขาไม่ได้ นะคะคุณอยากที่จะได้ความชัดเจนจากเขาหรือถ้าตอนนี้เขานิ่งอยู่คุณอยากที่จะได้คำตอบจากเขาว่าจริงๆแล้วเขาจะเอายังไงต่อกับความสัมพันธ์นี้กันแน่นะคือเขาเรียกว่าถ้าจะเลิกหรือถ้าจะหยุดเนี่ยก็กลับมาคุยกันก่อนไม่ใช่เงียบหายกันไปแบบนี้นะ ได้ไพ่9เหรียญ คุณกำลังรอการติดต่อจากเขาอยู่ คุณกำลังรอข้อความจากเขาอยู่ ความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นความสัมพันธ์ที่ ตัวเขา เป็นคนที่ control ในความสัมพันธ์นี้ นะคะตัวคุณเป็นคนที่ต้องเป็นฝ่ายยอมเขาอ่อนอ่อนผ่อนตามเขานะเพราะว่าคุณรักเขา ไพ่ แฮงแมนใบนี้บ่งบอกว่าตัวคุณเป็นคนที่มีความอดทนในความสัมพันธ์ครั้งนี้สูงมาก คุณอดทนเขาทุกอย่างคุณยอมเขาแทบจะทุกอย่างเลยทั้งๆที่ตัวเองน่ะไม่ได้มีความสุขกับการที่จะต้องยอมเขาเลยแต่ก็ต้องยอมยอมเพราะว่ารักเขายอมเพราะว่าไม่อยากที่จะสูญเสียเขาไป ไพ่เดอะซัน ไพ่6ถ้วย บางคู่คุณอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะเป็นคู่ที่มีวัยต่างกันอายุต่างกันก็ได้ด้วยนะคะหรือเขาเรียกว่าในความสัมพันธ์ในความรักครั้งนี้เป็นความรักที่มามาหายหายรักๆเลิกเลิกกันตลอดเวลานะเขาเรียกว่าเงียบไปสักพักเดี๋ยวก็กลับมาใหม่พอกลับมาแล้วเดี๋ยวก็หายไปอีกเงียบไปอีกเนาะมันยังเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่บนพื้นฐานของคำถามมากมายในใจคุณว่าตกลงก็จะยังไงกันแน่นะคะพอคุณเริ่มทำใจได้นะเขาก็กลับมาพอกลับมาคุณก็ใจอ่อนพอคุณใจอ่อนเขาก็หายไปอีกนะ เรามาดูต่อ ไพ่8เหรียญ ไพ่10ถ้วย ไพ่อัศวินถ้วยนะคะ ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เวลาที่เขา ทำงานคนคนนี้นะคะเวลาที่เขาทำงานหรือเวลาที่เขาใจเขาไปจดจ่ออยู่กับเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ย เขาจะไม่สนใจเรื่องอื่นเลย เขาจะสนใจแต่เรื่องที่อยู่ตรงหน้าเขาหรือคนคนนี้เป็นคนที่ทำอะไรก็แล้วแต่นะคะเขาจะมองในเรื่องของผลประโยชน์ของตัวเองเป็นหลัก นะในเรื่องของผลประโยชน์ในเรื่องของการเงิน นะคะถ้าสิ่งไหนที่ทำอะไรแล้วเป็นเงินเป็นทองสิ่งไหนที่ทำแล้วสร้างรายได้ที่ดีให้กับเขาเนี่ยเขาจะทุ่มเทเวลาให้กับสิ่งนั้นเป็นอันดับแรกและเช่นกันตัวเขาถ้าเขาสนใจหรือถ้าเขารักใครจริงๆเนี่ยเขาจะทุ่มเทให้กับสิ่งนั้นให้กับคนคนนั้น นะคะเพียงแค่ว่าบุคลิกภายนอกก็เนี่ยอาจจะดูเรื่อยเปื่อยอาจจะดูเรื่อยเฉย นะคะอาจจะดูไม่ค่อยสนใจ นะแต่คนคนนี้ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาตัดสินใจแล้วต้องบอกเลยว่าเขาเดินหน้าเลย เพียงแค่ว่าในเวลานี้เขาอาจจะยังมีความลังเลอยู่ นะคะยังมีความลังเลหรือตัวเขาเองเขาอาจจะยังอยากที่จะไปโฟกัสในเรื่องการงานการเงินเขาอยู่ จึงทำให้เขาหลายครั้งนะคะที่เขามักจะเงียบหายไปจากคุณ นะเพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องเขาเรียกว่าถ้าคุณจะไปต่อ คุณต้องอดทนคุณต้องเป็นฝ่ายอดทนอย่างเดียวเลยแหละ นะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าแล้วสุดท้ายนะคะปลายทางความสัมพันธ์นี้จะจบลงแบบใด ไพ่สองไม้รักทางไกลรักออนไลน์ คนที่อยู่แดนไกลหรือคนที่คุณกับเขามีระยะทางที่ค่อนข้างห่างกันระยะทางที่ค่อนข้างไกลกัน นะได้ไพ่เดอะมูนถ้าคุณกับเขามีหนทางก็เรื่องถ้าคุณกับเขาอยู่ไกลกันหรือเขาเป็นคนแดนไกล นะเขาจะมีการวางแผนเดินทางมาหาคุณ นะคะในวันที่เขาเคลียร์ทุกอย่างในชีวิตเขาได้เรียบร้อย ในวันที่เขาคิดว่าเขาพร้อม นะคะในวันที่เขามั่นใจแล้วว่าคุณคือคนที่ใช่ เขาจะเดินทางมาหาคุณเขาจะโฟกัสมาที่คุณ นะคะความสัมพันธ์นี้เขาเรียกว่าต้นร้ายปลายดี นะ เริ่มต้นความสัมพันธ์จนมาถึงช่วงกลางของความสัมพันธ์คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อรู้สึกล้า หลายครั้งที่อยากจะตัดใจแต่ก็ตัดจบไม่ได้หลายครั้งที่อยากจะตัดจบแต่ก็ตัดใจไม่ได้ สุดท้ายแล้วความอดทนของคุณจะส่งผล นะคะเขาจะมีการเดินทางมาหาคุณ เขาจะมามอบความรักความชัดเจนให้กับคุณเขาจะมาทำให้คุณมีรอยยิ้มมีความสุขในความสัมพันธ์ครั้งนี้หลังจากที่เขาต้องทำให้คุณนะคะทุกข์ใจเสียใจเศร้าใจสับสนมานานนะอีกไม่นานนี้เขาจะเปิดใจ กับคุณแล้วก็เดินทางมาหาคุณมามอบความชัดเจนให้กับคุณค่ะปลายทางความสัมพันธ์นี้จะจบลงอย่าง happy ending และมีความสุขค่ะ